อ่าสวัสดีนะครับ ร้านบอยเซอร์วิสนะครับ วันนี้มาดูนะครับ วิธีทำคลัตช์ แต่งของ klx สองสามศูนย์ อาร์ นะครับ อ่ะถอดของเดิมมาก่อน นี้ ทำให้มันเสื่อมให้มันไวนะครับ แกะมาแล้ว ในชุดก็จะมีอะไรบ้าง ก็ทำหลักๆก็ทำคล้ายๆเหมือน klx หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซี อาร์ เอฟ ที่ทำครับ หนึ่งชุดจะมีหกแผ่นนะครับ เอาออกเลย ตัว แหวนสปริงตัวนี้จะมีสองตัวนะครับ เอามาให้ดูชัดๆก่อน เคาะลงเลย เอามือเคาะลง เคาะด้วยหน้าขาก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า เอาเหล็ก แหวนสปริงตัวนี้ออกสองตัวก่อน จะพูดภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวเข้าใจยากครับ พูดง่ายๆเอาแหวนสปริงแล้วกันเอา ส่วนที่จะต้องใช้นะครับ คือผ้าคลัตช์อ่า นี่ครับ ผ้าคลัตช์แต่งของทางร้านนะครับ จะเป็นแผ่นเต็มทั้งหมดนะครับ แผ่นใหญ่นะครับ อ่าเรียง จะใส่ยากหน่อยนะครับ เค เอ็กซ์ สองสามศูนย์ เอาออกเลยนะครับ แหวนสปริงตรงนั้นไม่ใส่ หันหน้ามาทางนี้กะ เออนะ ที่จริงต้องใส่น้ำมันชุบน้ำมันก่อนนะครับ แต่นี่ไม่อยากให้มันสกปรกครับ ข้ามขั้นตอนไปก่อน จะใส่ยากหน่อยนะครับ สองสามศูนย์ เดี๋ยวจะสอนเทคนิคการใส่ให้นะครับ จะจับยังไงใส่ยังไง พอเรียงได้ครบหกแผ่นแล้ว ประกบเลย ดูด้วยนะครับ อ่า ลืมบอกไป ก่อนจะแกะ เราต้องเอาหาปากกาเคมี มาทำสัญลักษณ์ไว้ ว่ามันอยู่แนวไหน อันนี้ อันนี้แกน แต่ตัวเนี้ย ต้องทำกับฝาประกบ เพราะว่าต้องไล่หามันอยู่ ดูนี่ก็ได้ ขีดนี่ก็ได้อะ มาร์กเนี่ย อ่ะ อ่ะ นี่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  เอาดูง่ายๆ มาร์กตรงนี้ ให้มันตรงกันตรงนี้นะครับ อ่ะ กบเลย นี่ มันก็จะมีเทคนิคของมันนะครับ ถ้าไม่สังเกต ก็จะยากหน่อยนะครับ เอาน็อตเข้าใส่นะครับ เพื่อจะให้จับสะดวก เรียงในช่องเดียวกันทั้งหมดนะครับ สำหรับตัวถ้าเป็นตัวไฟหน้านะครับ klx สองสามศูนย์ อาร์ ฝาประกบตัวนี้น่าจะได้ล้างนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ ล้างออกนิดหน่อยเพื่อให้คลัตช์เต็มเข้าได้หมดนะครับ ประมาณมิลนึง นี่ครับ โยกซ้ายโยกขวาหน่อย มันจะยากตรงเฟืองนี่นะครับที่ใส่นะครับ โยกซ้ายโยกขวาทิศ
เดี๋ยว
เนี่ยเราจะทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะครับ เอามือออกกัน ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ
ไป
นี่นะครับ โอเคแล้วนะครับ ยกดู เรียงในช่องเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีสปริงแต่งอีกหนึ่งชุด บิลลี่ไปเอาสปริงแต่งมา
มันมาจาก
อ่าสำหรับลูกค้านะครับ ต้องเช็คด้วยนะครับ เวลาประกอบเสร็จนะครับ ต้องมีระยะฟรี ของชามคลัตช์ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าขยับไม่ได้แสดงว่าเราประกอบผิดนะครับ นี่ อ่า นี่นะครับ สปริงแต่งจะมีหกตัวนะครับ ถ้าไม่มีขากดนะครับ แนะนำให้ใส่สามตัวพอนะครับ มันจะแข็งนะครับ อ่า ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้ครับ